สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ เซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนว เอ่อ สองพันสิบเจ็ด สมัยก่อนปะ ที่มันเป็นแนวปืนกลแบบนี้ เติมห้าสิบบาทได้สองเซต แล้วก็จะเป็นปืนห้าร้อยเป็น snipe นะครับ ยิงหัวหนึ่งตัวหนึ่งนะ แล้วก็ จะเป็นปืน คิว บี สองพัน ประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่มาเป็น clan เนี่ยก็ได้รับของตามนี้เลย ก็สามารถเอาไปเล่นได้เนาะ ไป เดี๋ยวไปรับชมคลิปกัน นะครับ ครับ แต่เก้าสิบใบแต่ วันนี้ผมเห็นเขาตบนานแล้วนะ ผมก็ เล่นให้ดู ตบมาตบกลับประมาณนั้น แล้วก็ลงโซน <laughs> ผมเห็นเขาตบนานแล้วผมก็เลยเล่นเลย <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะครับ สุดหล่อ อะไรก็ได้ เอาปืนพันมาเฮียไม่ไหวว่ะ ได้ปืนสองพันอะ น่าจะหัวหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เป็นนี้ เดี๋ยว ต้องดัก ถ้าผมโดน คิว บี น่าจะตัวนัดเดียวตายนะครับ ดูจากทรงละ ดูกัน เขาอยู่ตรงไหนวะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ถ้าโดน คิว บี นัดเดียวตายจริงๆนะครับ ผมต้องยิงหัว เฮ้ย หรือเปล่าวะ หรืออาจจะเป็นหัวหนึ่งนะ คิว บี สองพัน ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ เพราะผมต้องยิงหัวหนึ่งตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ ขอหา คิว บี ก่อน ไปไหนซะแล้ว อ๋อ เจอละ ปืนอะไรวะนั่นอะ โอ้ย ปืนอะไรก็ไม่รู้ ไป วัดกับกูเลยไหมล่ะ โอ้ย คิว บี เอาดี คิว บี มาตบเลยเหรอ คิว บี สองพัน ใช่ปะ ผมก็ต้องเซฟนะครับ เพราะผมโดนหัวเม็ดเดียวตาย เออ ไหน มีใครจะเอาไหม มันไม่บวกเลยนะ มาเลยคนนั้นใช่ปะที่เล่น คิว บี สองพัน เอา Protect Charge เลยอะผมเห็นอยู่
Снял цель.
ตายตายหมดเลย เดี๋ยวนี้มันจะเอา คิว บี มาอีกไหม อ้าวโอ้แต่ตอนนี้ผมฟ้าร้องหนักเลยนะไม่รู้ใครมันไม่รู้มันจะเข้าไมค์หรือเปล่านะ คิว บี ไปไหนแล้วไม่รู้แต่ให้รู้เปลี่ยนเซตก่อนแล้วกัน แค่ เซตนี้ก่อนแล้วกันเนาะเป็นเซตแจกนะครับเป็นห้าสิบเก่า ไม่รู้เขาแจกจริงหรือเปล่านะน่าจะแจกแหละ คนมีเยอะเลย โอ้โหพอซูมยิงปุ๊บยิงไม่โดนเลย What the fuck งง โอ้แต่เมื่อกี้ ตอน คิว บี ยังไม่มาตบนะครับไอ้มันนัวมากเลยนะเซิร์ฟ ยี่สิบกว่าคนนะ คิว บี มาตบมันก็เลยคนหายนะ เพราะมันแค่หัวไม่เดียว เดี๋ยวตัดไปตอนมีคนแล้วกันเนาะทุกคน ไม่น่าจะตายห่า เอ้า
Come get some!
ว่าน่าจะมีคนแล้วแหละไม่ต้องตัดแล้วแหละ อ่ะ นั่นแน่ อืม
วี เอส แปดกระบอก
เนี่ยเจอกูหน่อย
Double kill!
ตาย ขออนุญาตเก็บเวียสนะครับสุดรอ เข้ามา เซตเก่านี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ ทางที่บอกไป โถมเลยมันไม่มีคนแล้วนะ safe zone หมายถึงมันไม่มีห้าสิบยิงอะ เออหัวสองไม่ตายว่ะหัวสองตัวหนึ่ง ตาย อ่าตายโอ้ ตาย
Снял цель.
ตายหมดเลย เก็บเบียร์ไปแล้วด้วย อะไรเนี่ยเหมือน
Еще парочку.
โอ้โห ตาย what the fuck งง ผมว่า ถ้ามาอยู่ตรงนี้น่าจะยิงแต่ น่าจะต้องลงซีโมนะผมว่า เดี๋ยวไปลงซีโมให้ดูนั่น
เอ้ยมี มีคนบอกในโซนว่าซีโม
เยอะปะ
ห้าร้อย
สองพันนะเด็กว่าสองพัน
ไม่รู้อะ แต่มันชวนกันไปซีโมเต็มเลย หมดแล้วคนไม่มีแล้วเซิร์ฟ
ซีโมเหรอ
มันชวนกันไปซีโมหมดแล้วเมื่อกี้นี้หมดเลย ซีโมเจ็ดคน
เดี๋ยวมาห้าสิบแรกกูนะ ขอเซิร์ฟนี้กัน
โดนหัวเม็ดเดียวแน่ว่าห้าสิบ
ฮะ
ห้าสิบโดนหัวโดนห้าร้อยหัวเม็ดเดียวปะ
ไม่ไม่ไม่หัวหนึ่ง หัวหนึ่งตัวหนึ่งไปนึงขอเล่นนี้กัน
โอ้หัวหนึ่งหัวหนึ่งก็ไหว
Come get some!
โอ้ยโอ้ย
ครับ
มาวัดเลยหนู ขอเก็บมัน
Come get some!
ตายหมดเซิร์ฟโอเคเดี๋ยวเราไป ซีโมให้ดูแล้วกันไป
ห้าร้อยสองตัว
อ่ะ หน้ากูเลยห้าร้อยอ่ะหน้ากูเลย
ไม่เห็นกูไม่เห็นกู
ไหนให้
ครับ
ได้สองตัวเลยหน้ากู
ครับ
ช่วยยิงดิช่วยยิงช่วยยิง แตกแตกห้าเลยแตก
ปืนหล่นล่างปะ
ใช่ปะ
เห็นมันมันลงล่างอ่ะ เห็นมันโดดลงล่างอ่ะ
เออปืนหลงล่าง
นี่นี่อ่ะนะชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง
ไหนไหนวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลยอ่ะทุกเม็ดเลยอ่ะทุกเม็ด
ไปนึงไปนึง
ทุกเม็ด
ลองไปเล่นมุม หายไปละเฮ้ยมันอยู่ในพุ่มกูว่าอยู่ในพุ่ม
ไหน
หายไปละ หน้ากูหัวนั่นนึง หายไปละเอ้าอยู่ข้างล่าง ได้ลอง
เม็ด
เอ้าฮะ ขอแก้ตัวนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมพลาดจริง ตายเอ๋อมาก ตอนนี้ต้องเอาจริงเท่าไหร่ ถ้าไหวก็ตามที่ไหวนะครับ ผมทำได้เท่าไหนก็ <laughs> น่าจะต้องเท่านั้นแหละ เดี๋ยวต้องค่อยๆเล่น นำไปเลย เขาน่าอยู่ดาดฟ้าปะ อยู่บนหัวเราเนี่ยแหละ อยู่ตรงกลางปะวะ อะไรวะยิงไม่โดน น่าอยู่ตรงกลางนะครับใช่ปะ เดี๋ยวเราโดดไป อ๋ออยู่ดาดฟ้า ใช่ปะ เออเขาอยู่ดาดฟ้าไม่รู้ว่าบวกกันอยู่หรือเปล่า แตกห้าสิบ อะไรว่าแบบลอยฟ้า เพื่อนโดนเหรอ ไม่รู้ว่ามันโดนหรือเปล่านะ อ้าวเซตระเบิดเลย ห้าสิบสองเซต แก้ตัวแก้ตัวเมื่อกี้แบบพลาดจริงไม่ทันได้เล่นเลย โอ้เอ๋อเลยอะ เอ๋อจัดอะ มีคนมาเหรอวะ เดี๋ยวเพื่อนเก็บดีแล้วกัน เก็บดิสไป ต้องดูว่าอีกคนอยู่ไหนวะ ตัวนั้นอะ ผมว่าต้องไปตึกนู้น เดี๋ยวไปตึกนู้นแล้ว อยู่ตึกนู้นใช่ปะ ดูกัน ใช่ ตึกนี้ไม่น่ามีคนละ เออมีอยู่คนหนึ่งโอเค ไปไหนหมดวะ ไอคนนั้นมีคนนี้คมด้วยเลขหนึ่งนะ ถึกด้วย ดูกันดูกัน ไปไหนแล้ววะ หายไปเลยอ่ะ งง ผมว่าอยู่นี่ หาก่อน หายไปแล้ว หายไปอีกแล้วเห็นปะ <laughs> แม่ง หายเก่งมาก คนนี้ เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน ส่วนไม่ค่อยตายเท่าไหร่ คมจังวะหรือกูยิงไม่โดน โอ้ยเอ้ย อืม เหมือนกลจะยิงเบามากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเขาอาจจะเอาสไนมาเติมนะครับ เดี๋ยวเราให้เพื่อนเก็บกัน จะได้อิ่มๆ เออ ไอ้กลเบามากเลย ผมชิลไปเลยเมื่อกี้ คือสไนมันได้เปรียบนะ ผมว่าน่าจะเอามาตบผมแล้วแหละ รอเลย น่าจะต้องรอเลย ดาดฟ้ารอเลย <laughs> บอกเลย แต่รอรอไอ้เต้ยลงมา ไม่ใช่ รอแล้ว รอแล้ว รอตบกูชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพ คิว บี สองพันมาเนี่ยไม่ไหว แค่แบบปืนห้าร้อยก็ยังไม่ไหวละ มาดูกันแล้วกัน
Come get some!
มีตัวนี้ปะกับอีกคนนึง เราเพื่อนลงมานะครับ ขออนุญาตตุ๊ดๆหน่อยนะ แนวนี้ก็ ก็ชอบอยู่แล้ว ไปไหนแล้ววะ หาก่อนหาก่อน อยู่ไหน อ๋อยิงล่ออยู่เหรอ ใช่ปะ แต่เหมือนจะอยู่ใต้ตีนนะ ใช่ปะ โอเค น่าจะล่อแล้ว ไม่เจอ เมื่อไหร่จะได้บวก ไม่ไปครับ ตึกนู้นอ่ะ เยอะกว่านะ ขออนุญาตนะ คิว บี ใส่หัวตาย ตาย ห้าสิบ ใครยิงวะ เฮียสะดุ้งเลย จะมีคนเดินเท่าไหร่ ตรงไหนสักที่เนี่ยแหละ ไหนวะใครเดินวะ ไอ้สักคนนี่แหละมันเดินแถวเนี้ย เปิดเสียงเบาไว้ค่อยได้ยินเท่าไหร่
На всех хватит! Снял цель.
<laughs> ยิงไม่เข้าเลยอะ ปืนห้าร้อยอยู่นะว่า ตึ๊ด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  เสียงตีนไม่มีละ อ๋อกูลืมเปิดเสียงนี่เองมา อันนี้ก็มีของนะครับเลขศูนย์อะทำไมเขาไม่เอามาวะ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ ก็อยากดันอยู่แล้วใจอะ ปืนอะไรวะห้าร้อยปะ ดันผมบ้างเถอะสุดรอ ดันผมมาเถอะ จะดิดแล้วนะ ถ้าไม่ดันอ่ะ น่าจะสไนคนหนึ่งนะครับ โอเคสไนคนหนึ่ง รู้เรื่องดันแล้วด้วย ได้ได้แล้วต้องเอาสไน โอ้เกือบตาย เดี๋ยวกลมาแล้วน่าจะหนึ่งหนึ่งไหวอยู่ ให้เขาให้เขามาหนึ่งหนึ่งเลยจบจบ มาเด ยิงมายิงออกมา พลาดแล้วมาคนเดียวอ่ะพลาดแล้ว บอกเลย เล่นตุ๊ดนะ แต่ต้องอีกคนนึงละ ถ้าคนนี้เราแพ้เราก็ จบเหนะครับ สิ่งที่ทำมา เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะมาหรือเปล่า ถ้าเขาฉลาดเขาจะขึ้นดาดฟ้า แต่ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมไปขึ้นดาดฟ้าเดี๋ยว แถวนี้แหละ ยังไม่โดนเลย what the fuck น่าอยู่บนหัวผมละ นั่นแน่ กูว่าแหละ ก็ประมาณนี้แล้วทุกคน ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์นะครับ ไว้เจอกันคลิปแรกต่อไปนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย